สวัสดีเจ้า น้องจอยหวานเจี๊ยบวันนี้อันมาแคมปิ้งเหมือนเดิมนะเจ้า อันลานม่วนใจบนม่วนม่อนแจ่มนะเจ้า โอ้ยบรรยากาศเหมาะขนาดเลย วันนี้น้องจอยเอาไฟชีดมาแล้วก็เอาไฟมาติดตัวนะเจ้า ที่นี่เปิ้นมีอันไฟคือเฮาเต้เนาะได้สิตอนนี้น้องจอยอันตั้งแคมป์แล้วแล้วนะเจ้าแล้วน้องจอยเอาไฟมาติดตัวไหนเดี๋ยวหบื้อน้องจอยจะถ่ายบรรยากาศที่มีไฟติดให้พอนะเจ้าเหมาะขนาด
สัมผัสความหนาวเย็นบนดอยบ้านเฮานะเจ้าม่อนแจ่มม่วนใจเน้อกับบรรยากาศลมเย็นเย็นสุยสุยเข้ามาเนาะเห็นหมอกเห็นเมฆนักขนาดเลยเจ้าไผชอบบรรยากาศความเย็นเย็นนะเจ้ามาที่นี่ได้เลย เวลาดึกๆมานะคะ มันจะได้ยินเสียงลมเนาะลมจะปัดแฮงขนาดปัดมาแบบโว้โว้โว้เลย นี่ตีเฮาหันเนี่ยนะเจ้าเปิ่นอันไอหยังก็เล่นลูกคางเนาะน่าจะเป็นลูกคางบนดอยโพดแก่นใหญ่ขนาด
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอย่างอะ
เป็นลูกคางครับพี่
ลูกข่าง โอ้ อ๋อ ถ้าตีไม่โดนก็คือแพ้
ใช่ครับผม
ไผว่างแม่มาแอลได้นะเจ้าสะดวกสบายอัน ไวไฟ เอออย่างก็เน็ตดีขนาดเนอะแล้วก็มีอันไฟฟ้าให้เฮาใช้ตัว